สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสไลด์พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่9นะพี่นะรายการที่1ปี2542ครับผมเหรียญนี้รายการที่1ครับผม นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่ปี2542ครับผมองค์นี้ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นพระมเหสวนรายการที่2ครับผม นี่องค์นี้จะเป็นพระมเหสวนนะพี่นะ นี่ครับ รายการที่2ครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ พระมเหสวนรายการที่2นะพี่นะ200บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่3นี่ด้านหลังจะเป็นปากห่อนะพี่นะนี่ เหรียญนี้รายการที่3ครับผม นี่ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่นะ นี่ครับ นี่ เหรียญนี้รายการที่3นี่ เป็นเหรียญปากห่อนะพี่นะ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาครับผม เหรียญหลวงพ่อทองมา รายการที่4ครับผม นี่ เหรียญนี้รายการที่4นะพี่นะ นี่ ปี2518นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่5นี่ เป็นจอบเล็ก หลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับ รายการที่5นะพี่นะ นี่200บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะพี่นะองค์นี้นี่ รายการที่6ครับผม นี่ องค์นี้รายการที่6 200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่7เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะ เป็นเนื้อตะกั่วครับผม นี่เป็นเหรียญนั่งพาน8รอบหลวงปู่ทิมนะครับนี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะ องค์นี้รายการที่7นะครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8จะเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพร แล้วก็อีกด้านจะเป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่8ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่9นี่ จะเป็นหลัง05นะพี่นะนี่ รายการที่9ครับผม นะครับ หลัง05แบบนี้นะ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรายการที่10เหรียญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ รายการที่10ครับผม200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นเหรียญพระไพรีพินาศรายการที่11นี่ครับ เป็นเหรียญพระไพรีพินาศ นะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะปี43ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับผม ปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการที่12ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่13ครับผม นี่ครับ ในรายการที่13นะครับ นี่ครับ รายการที่13นะพี่นะ นี่ นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี 2500นะพี่นะ นี่ รายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม ปี 2500นี่200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรายการที่15นี่ เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะพี่นะ นี่ ปี2514ครับผม นี่ครับ รายการที่15นี่200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็น ซุ้มกอขนมเปี๊ยะรายการที่16ครับผมนี่เป็น ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะพี่นะ นี่ องค์นี้รายการที่16นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณรายการที่17ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่18ครับผม นี่ เป็นเหรียญ รุ่นหมุนเงินหมุนทองนะพี่นะ นี่รายการที่18นี่ครับ นี่ อันนี้รายการที่18นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่19นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม นี่ รายการที่19ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่20นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ รายการที่20ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่21จะเป็น พระผงของขวัญปากน้ำนี่ รายการที่21ครับผม เป็นพระผงของขวัญปากน้ำครับผม200 บาท ต่อไปเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตรายการที่22เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โต นี่ครับ นี่ปี2517นะครับนี่ วัดใหม่บางขุนพรหมนะครับผม นี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่23ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นี่ครับรายการที่23ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จจิตรลดารายการที่24สมเด็จจิตรลดารายการที่24ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่25นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นรายการที่26นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะพี่นะ นี่ ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปี2516นี่ครับ เหรียญนี้รายการที่26ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือรายการที่27ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมรายการที่28นี่ เหรียญฉลุ หลวงปู่เอี่ยมรายการที่28ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่น9ยอดรายการที่29นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30จะเป็นพระซุ้มร่มโพนะพี่นะ นี่หรือว่าอะไรว่าพระ ฝักเพกาหรืออะไรนะพี่นะผมก็เห็นเขาเรียกกันนะพี่นะ เนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่30ครับผม นี่หอมเรียมมาแบบนี้เลยนะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ